ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย มีบ้านเมืองของชาวไทย ตั้งถิ่นฐานและเจริญรุ่งเรืองในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำอันสมบูรณ์ เช่น หริภุญชัย สะหลวง สองแคว ศรีสัชนาลัย สุโขทัย สุพรรณบุรี ลพบุรี นครศรีธรรมราช การเกิดขึ้นของอาณาจักรสุโขทัยในพุทธศตวรรษที่ 18 จึงเนื่องจากปัจจัยที่พร้อม ทั้งสภาพภูมิศาสตร์ ตำแหน่งที่ตั้งที่สามารถควบคุมเส้นทางการค้าและการคมนาคมระหว่างบ้านเมือง และปัจจัยทางสังคมที่เกิดจากอิทธิพลของเขมรโบราณที่เคยยิ่งใหญ่ได้เสื่อมอำนาจลง รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติของผู้นำไทยที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรไทย จารึกวัดศรีชุมได้บอกเล่าเรื่องราวการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยว่า เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุม สิ้นพระชนม์ ขอมสมาดโขลนลำพงได้นำกำลังเข้ายึดเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัย ผู้นำไทยสองคนคือ พ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาว ได้รวบรวมชาวไทยขับไล่พวกขอมออกไปได้สำเร็จ พ่อขุนบางกลางหาวได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วง ปกครองสืบต่อกันมา 9 พระองค์ ขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยขยายออกไปอย่างกว้างขวางในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ดังปรากฏชื่อเมืองต่างๆ ในจารึกพ่อขุนรามคำแหง ที่น่าศึกษายิ่งคือ มีระบบการจัดผังเมืองอย่างชาญฉลาดพบว่า กรุงสุโขทัยมีร่องรอยคูน้ำ คันดิน กำแพงเมือง มีการระบายน้ำจากภูเขาสูงผ่านตัวเมืองไปลงแม่น้ำยม ยามน้ำหลากมีตระพังเก็บกักน้ำ มีสรีดภงส์หรือทำนบพระร่วง ผันน้ำมาเก็บกักไว้ใช้ในยามแล้ง แม้อาณาจักรสุโขทัยจะหมดอำนาจทางการเมือง ถูกผนวกเข้ากับกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรใหม่ของคนไทยในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แต่มรดกทางอารยธรรมยังคงหยั่งรากลึกในสังคมไทยตลอดมากว่า 700 ปี
กรุงศรีอยุธยา ชื่อนี้มีความหมายถึงอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ รุ่งเรือง ไม่มีผู้ใดเอาชนะได้ กรุงศรีอยุธยาสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง เมื่อวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 1893 และถูกทำลายเมื่อพ่ายแพ้แก่กองทัพพม่าในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2310 ดำรงความเป็นราชธานีของสยามประเทศเป็นเวลายาวนานถึง 417 ปี ความรุ่งเรืองของอยุธยามีหลักฐานปรากฏทั้งที่เป็นเรื่องเล่า เอกสารประวัติศาสตร์ไทยและต่างประเทศ ผังเมืองที่มีระเบียบ ประกอบกับร่องรอย โบราณสถาน ศิลปวัตถุที่คงปรากฏเหลืออยู่ วัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต ภาษา วรรณคดี คติความเชื่อ แบบแผน ขนบธรรมเนียมการปกครอง ยังคงได้รับการสืบสาน ถ่ายทอดต่อมาเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมสำคัญหลายด้าน สู่ชาวไทยในยุคหลังมา จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์และจวบจนปัจจุบัน โดยนัยยะนี้ ในสายตาของชาวไทยและชาวโลก กรุงศรีอยุธยาจึงยังคงดำรงความหมายของนามที่ได้รับการสถาปนาไว้อย่างศักดิ์สิทธิ์ว่า อาณาจักรที่ไม่มีผู้ใดทำลายหรือลบเลือนได้
กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้แก่พม่าครั้งที่สองเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 แต่ก่อนหน้านั้นราว 3 เดือนกว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อครั้งยังเป็นพญาตาก ได้พาสมัครพรรคพวกไพร่พลจีนจำนวนหนึ่ง ตีฝ่ากองทัพพม่า มุ่งหน้าไปทางชายฝั่งทะเลตะวันออก พระยาตากไม่ใช่คนแรกและคนสุดท้ายที่ได้ละทิ้งหน้าที่แล้วหลบหนีไป เมื่อระบบการเมืองของกรุงศรีอยุธยาได้ล่มสลายลง ก่อนที่พม่าจะระเบิดป้อมทลายกำแพงแล้ว แต่นั้นไม่ถึง 9 เดือนหลังจากเสียกรุง พญาตากได้ประกาศพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์
ปีพุทธศักราช 2325 เมื่อพระบาทสมเด็จบรมบพิตรพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงรับอัญเชิญของเสนามาตย์ราษฎรทั้งหลาย เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครอบครองสยามประเทศ พระองค์ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ว่าจะทรงตั้งใจจะอุปถัมภก จะยกยอวรพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธเสมา จะรักษาประชาชนมนตรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมุ่งหมายที่จะสถาปนาราชธานีใหม่ ให้เจริญรุ่งเรือง ทัดเทียมกรุงศรีอยุธยาในอดีต จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายราชธานีจากฝั่งตะวันตกมาสู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลบางกอก และเริ่มสร้างพระนคร กำหนดตำแหน่งที่ตั้งพระบรมมหาราชวัง พุทธสถาน ป้อมปราการ สอดคล้องต้องตามตำราพิชัยสงคราม สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัด พร้อมกับฟื้นฟูศาสนา สร้างสมวัฒนธรรม และอารยธรรมของประเทศ นับเป็นกำเนิดใหม่แห่งอาณาจักรสยาม ภายใต้การปกครองแห่งราชวงศ์จักรีสืบมา แผ่นดินสยามจึงได้กลับฟื้นคืนความเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ประชาราษฎร์สงบสุขร่มเย็นกอบด้วยภูมิปัญญา ศิลปะ และวัฒนธรรมที่สั่งสมผ่านกาลเวลามากว่า2 ศตวรรษสืบถึงปัจจุบัน
รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ ร้อยความรักรวมผู้คนมากมายอาศัยอยู่ร่วมชายคา เชื้อชาติไหนก็พี่น้อง ล้วนพวกพ้องของเกี่ยวนานเนิ่นมา ทุกชีวิตมีสุขใจ ใต้
น้องจ๊ะ เห็นด้วยกับพี่รูลู่ไหมว่า ประเทศเราแสนจะโชคดี เพราะเรามีความอุดมสมบูรณ์ สังคมไทยจึงเป็นสังคมเกษตรกรรม เพราะประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม น้องๆจ๊ะ คนในชนบทจะมีความสัมพันธ์กันแบบเครือญาติ และเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน เป็นสังคมที่น่าอยู่มากเลยนะ น้องๆว่าไหม และน้องๆจ๊ะ พี่รูลู่จะเล่าเพิ่มเติมให้ฟังว่า ประเทศเกษตรกรรมอย่างไทย มีปัจจัยใดบ้าง ที่เป็นผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา อย่างแรกก็คือ ภูมิศาสตร์ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกได้เป็นลักษณะต่างๆ ดังนี้จ้ะน้องๆ 1. ภูมิประเทศ น้องๆจ๊ะ สมัยก่อน คนไทยนิยมปลูกบ้านเรือนบริเวณแม่น้ำลำคลอง ก็เพราะว่าเป็นแหล่งอาหารและเส้นทางคมนาคมไงล่ะจ๊ะ น้องๆ 2 ก็คือ ภูมิอากาศ น้องๆจ๊ะ ประเทศเราเหมาะแก่การเพาะปลูก เพราะไม่หนาวหรือร้อนจนเกินไปจ้า และ 3. ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่น ป่าไม้ หรือแร่ธาตุนั่นเอง น้องๆจ๊ะ ปัจจัยทางสังคมก็สำคัญนะจ๊ะ อย่างเช่น ความต้องการของมนุษย์ อย่างความต้องการความปลอดภัยไงล่ะจ๊ะน้องๆ แล้วก็ความเชื่อทางศาสนาและประเพณี ก็เป็นปัจจัยทางสังคมเช่นเดียวกัน ปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตอีกอย่าง คือ ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัจจัยนี้ก็จะทำให้เกิดความเจริญและสะดวกสบายนั่นเอง พี่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ย ร่มเย็น อุดมสมบูรณ์ และน่าอยู่ที่สุดเลย
ในสมัยที่ยังไม่มีเครื่องจักรกลการเกษตรช่วยเหมือนในปัจจุบัน เครื่องมือเครื่องใช้สำหรับทำนามักทำขึ้นจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ถูกคิดค้นและสืบทอดมาจากคนรุ่นก่อน เช่นไถเป็นเครื่องมือพรวนดิน เทียมด้วยโคหรือกระบือ มีรูปร่างโค้ง สูงเสมอเข่า มีส่วนประกอบคือ คันไถ แอก หางยาม หัวหมู และผาน แบ่งออกเป็นไถขาเดียว หรือไถเดียว ทำจากไม้เล็กๆและเบา สำหรับไถนาที่เป็นดินทรายหรือดินร่วนซุย คุ้ยขึ้นได้ง่ายๆ ไม่หนักแรง อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าไถสองขาหรือไถคู่ ทำด้วยไม้แก่นมีน้ำหนัก สำหรับไถนาที่เป็นดินเหนียวหรือดินแข็ง คราดเป็นเครื่องมือที่ใช้ปรับดินที่ไถแล้วให้แตกย่อยลงไปอีก ทั้งยังช่วยถางต้นหญ้าให้หลุดจากดิน ระหัดทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ใช้ชักน้ำเข้านา ลักษณะเป็นรางน้ำใช้มือหมุนหรือใช้เท้าถีบ โชงโลงเป็นภาชนะสานด้วยผิวไม้ไผ่ที่หนาและแข็งแรง หย่าด้วยชันยาง ใช้สำหรับวิทน้ำเข้านา ภาคอีสานเรียกคันโซ่หรืออุ่งพุ่ง เคียวมีสองชนิด ได้แก่เคียวนาสวนเป็นเคียววงกว้าง และเคียวนาเมืองเป็นเคียววงแคบ ส่วนภาคใต้ชาวนาเกี่ยวข้าวด้วยแกระ สัทธาหรือกระดานรวมข้าว เป็นแผ่นไม้กระดานใช้โกยหรือเกลี่ยข้าวเปลือกในเวลาตากข้าว ไม้นวดข้าวหรือไม้ตีข้าว ภาคอีสานเรียกค้อนฟาดข้าว ใช้รัดฟ่อนข้าว เพื่อตีรวงข้าวให้เมล็ดข้าวหลุดออกจากรวง ครุ นิยมใช้กันในภาคเหนือสำหรับรองรับข้าวเปลือกจากการนวดข้าว ลำแพนหรือหวี เป็นแผงไม้ไผ่สานคล้ายพัด ใช้พัดละอองข้าวเศษฟางออกจากเมล็ดข้าว คันหลาวเป็นไม้คานสำหรับใช้หาบฟ่อนข้าว กระบุงใช้สำหรับใส่ข้าวและตวงข้าว เกวียนใช้วัวหรือควายเทียมชักลากสำหรับเดินทางและบรรทุกของ ถ้ามีขนาดเล็กเรียกระแทะหรือกระแทะ เครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงใช้ประโยชน์ได้ดีสืบมาในปัจจุบัน
เอากะละมังนี่ก่อนมาได้ปะ กะละมังตักเขาน้อยๆนี่เลย